สวัสดีนะครับน้าๆอยู่กับผมช่างกี้ปืนยิงปลานะครับ วันนี้มาเฝ้าที่ อ่างเก็บน้ำซับลำไยนะครับ อยู่สระบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้ปลาช่อนหรือปลานิลนะครับผม รอชมกันเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจปืนยังไงก็ทัก ได้ครับ หรือติดตามที่เบอร์โทรก็ได้ครับ เบอร์โทรผมก็ 0981604484 นะครับนะ หรือว่า ทางเฟซก็เฟซช่างกี้สวนป่านนะครับ ถ้าสนใจปืนหรือยังไงก็ทักเข้ามาได้ครับ สอบถามราคาได้ครับผม มารอชมวันนี้ผมจะได้กี่ตัวนะครับ ผมเจอปลาช่อนลอยหัวนะครับ โดนครับนะโดนโดน โดนครับโดนครับ โดนครับ พอดีผมลืมเอาขากล้องมาครับนะ ใช้มือจับ ใช้มือจับผมลืมเอาขามา เป็นปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อนครับนะ เป็นปลาช่อนลอยหัว โดนครับโดน เข้าเต็มหัวนะครับนะ ตัวใหญ่ครับนะนี่ครับ ฝากไปด้วยนะครับ นี่ครับผม หมายเด็ดๆสวยๆ ใสดีครับผม เดี๋ยวไปรอชมต่อไปครับ เจอปลาช่อนอีกตัวนะครับนั่นนะ โดนครับโดน โดนครับโดนโดน นี่ครับน้าๆ ตัวที่สองนะครับ ไซส์ดีครับ กำลังสวย เดี๋ยวไปรอดูผลงานต่อไปครับ นี่ครับสภาพหมาย เดี๋ยวรอชมต่อไปครับ พอแค่นี้นะครับน้าๆ พอดีวันนี้ได้ถ่ายไปแค่สองคลิปนะครับ ไม่ได้ถ่ายอยู่เยอะนะครับ พอดีไม่ได้เอาขากล้องมานะครับน้าๆ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องช่างกี้ปืนยิงปลานะครับ นี่นะครับ เข้าไปติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ไซส์โลสองสามตัวครับ นี่ครับ ถ้าสนใจปืนก็ทักมาได้เลยครับ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ